صل عليه يا ربي صل عليه يا ربي صل عليه صلوات الله عليه.
ขอความสันติจงประสบแด่พี่น้องศรัทธาชนทุกท่าน อิหมัมคอเตบบิลาลและคณะกรรมการมัสยิดและสัพพบุรุษมัสยิดดารุสซอลิฮีนบ้านย่านซื่อ ขอเชิญร่วมงานการกุศลรวมพลังศรัทธาสู่มัสยิดดารุสซอลิฮีน ในวันเสาร์ที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ร่วมกันบริจาคเพื่อต่อเติมอาคารมัสยิดและซ่อมแซมส่วนที่ชำรุด ณ มัสยิดดารุสซอลีฮีนและสนามกีฬาองค์การบริหารส่วนตำบลย่านซื่อ อำเภอควนโดน จังหวัดสตูล ในงานท่านจะได้พบกับกิจกรรมอื่นๆอีกมากมาย ชมการแสดงการแข่งขันอันนาเชต ชมการแสดงจากนักเรียนสังกัดสำนักงานการศึกษาเอกชนจังหวัดสตูล ฟังการบรรยายธรรมโดยนักบรรยายธรรมผู้ทรงคุณวุฒิจากสมาคมครุสัมพันธ์แห่งประเทศไทย ชมการแข่งขันทักษะทางวิชาการ จากนักเรียนในสังกัดเขตการศึกษาที่แปดสงขลาพัทลุงและสตูล สมาคมครุสัมพันธ์แห่งประเทศไทย เปิดงานโดยพลตำรวจตรีสุรินทร์ปาลาเร่เลขาธิการคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทย อย่าลืมมาร่วมงานการกุศลรวมพลังศรัทธาสู่มัสยิดดารุสซอลีฮีนในวันเสาร์ที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ สนามกีฬาองค์การบริหารส่วนตำบลย่านซื่อ สุขกายสบายใจเมื่อท่านไปร่วมงานการกุศลมัสยิดบ้านย่านซื่ออย่าลืม งานนี้มีเพียงวันเดียวคืนเดียวคืนเดียวเท่านั้น